บอส
หึ
ไฟบอก
ไปเลย
ไฟบอก
เฮ้ยอันนี้กูต่อตรงแล้ว กดเลยกูต่อตรงแล้ว ลองกระบอกนะครับอันนี้กระบอกเล็ก เล็ก กระบอกเจ็ดสิบเซนครับแต่สามารถขึ้นได้ สามชั้นได้ ลงก่อนลงก่อน ให้ลงให้ถึงพื้นก่อนเด้อ เร็วลงเร็ว กระบอกเล็กกระบอกสั้นแต่สามารถขึ้นได้ถึง ชั้นสามครับ ตรงนี้ตรงนี้เออถึงพื้น ไปเลย ไฟบ้านยังช้าอยู่ครับถ้าไฟรถจะเร็วกว่านี้ครับ อะไร
พี่สันสั่งมา
อ๋อ จักจักตัวนี่สี่ตัวไหม
จะสั่งมาให้ดูตัวเดียวเนี่ย
ได้อยู่
ว่าได้ไหมไปถามเอดูพะนะ
ได้อยู่ โอเคโอเค ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องอูดขายกอลิน บายช่างตะนะครับ ฝากอูด้วยครับ